World of Tank Thailand สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาคุณเล่น Bishop แบบ Easy Easy นะฮะ คอนเซปต์นี่เหมือนกับ โฆษณาซุปไก่ยี่ห้อหนึ่ง หลังจากคราวที่แล้วนะฮะที่ เราได้แนะนำการติดตั้ง mod XVM ลงไปนะ วันนี้ ผมจะมาใช้ประโยชน์จากมันกันนะครับ จากการเล่นตัว Bishop ตัวนี้นะ Bishop ตัวนี้นี่มีระยะการยิงที่จำกัดนะฮะ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะคือ อ่า mod XVM ที่ลงคราวที่แล้วเนี่ย มันจะมี ระยะบอกด้วยนะฮะ อย่างเช่นสีฟ้าเนี่ยก็คือ view range ของเรานะครับ สีเหลืองนี่คือเป็น Signal Range ส่วนสีแดงที่เคยบอกเนี่ยก็คือเป็นระยะ ระยะที่ปืนเรายิงถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มีประโยชน์ ขั้นแรกเลยคือเราต้องหา ที่ที่มั่นของเราก่อน ที่คิดว่าปลอดภัยนะ จริงๆตรงนี้ก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะ เพราะว่า ทางฝั่งขวาเนี่ยมันไม่มีคน ไปดูไม่ไม่มีคนไปสเกลนะ นี่ต้องจิ้มบอกเพื่อนซะหน่อย ไม่มีใครไปจุดนี้เลย อี ศูนย์ นะ ถ้าเขาลูดขวามันนี่แย่เลยนะครับ ผมเนี่ยแย่ เพราะว่า Bishop นี่มันเดินช้ามากนะ ข้อเสียของมันคือมันช้านะฮะ เดินช้า แต่ข้อดีของมันก็คือ มันโหลดเร็ว ผมจะยิงได้ในระยะที่อยู่ใน เส้นสีแดงเนี่ยนะฮะ ที่ในเส้นสีแดง minimap นี้นะครับ ผมก็เลือกยิงอะไร สมมติผมไม่ถึงเนี่ย ผมก็จะเดินเดินไปอีกนิดหนึ่งได้ ตัวนี้ผมลง mod อีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนวิว จากเราเห็นเป็นวิวด้าน top เวลาเรากด shift เนี่ย วิวแบบ อ่า เอส พี จี ก็เห็นกันทั่วไปเนี่ย ผมก็มี mod ตัวหนึ่งที่มันสามารถมองจากวิวในมุมอีกมุมมองหนึ่งได้ก็จะเห็น ลักษณะ ที่มันจะยิงง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับสำหรับ ใครที่อยากเอาไปลงกัน นี่คือวิวปกติอ่าอันนี้คือวิวที่ mod เอามาลงใหม่นะครับการใช้งานง่ายครับพอลง mod แล้วเนี่ยเราต้องการมองวิวอย่างนี้ปุ๊บ เราแค่กด G แค่นั้นเอง กด G บนคีย์บอร์ดหรือจะกด ปุ่ม scroll ตรงกลางก็ได้นะไอ้ไอ้ตัวเลื่อนๆของเมาส์นะครับตรงกลางเนี่ยกดลงไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นมุมมองนี้ให้ ใน minimap ทางขวาของผมเนี่ย เขามาทางขวาแล้วแต่พอดีว่าเพื่อนเราไป ช่วยทางนั้นพอดีก็ค่อนข้างปลอดภัยตรงตรงที่ผมอยู่นะ สำคัญเลยนะ เอส พี จี ต้องหาที่ที่เราปลอดภัยไว้ก่อนนะ เก็บลาดไปตัวหนึ่งเนี่ย <laughs> เจอไทยเก้าห้าไทยเก้าหนึ่งนี่หวานเลยนะ นี่ มาทิวด้าตัวนี้คิดว่าตัวเอง แข็งนะ นี่เธอเจอ tier ห้า tier หกนะจ๊ะ แม่นด้วยนะครับสำหรับ Bishop เพราะว่าระยะมันใกล้นะ นี่ ตุ่มเดียวหายเลย ผมดูใน minimap เนี่ย ทุกคันยังยิงได้นะมันอยู่ใน range อยู่นะ ไม่ต้องขยับ แต่เป้ามันจะเริ่มแบบบีบๆเป็นวงรีแล้ว โอ ไอ นี้ก็เป็นอีกเป้าหนึ่งนะฮะสำหรับ เอฟ พี จี นะฮะเพราะว่ามันใหญ่ ใหญ่แล้วมันก็ยิงง่ายนะฮะ เพราะความใหญ่ของมันนี่แหละ หย่อนหย่อนไปยังไงก็โดนนะ สำหรับเกมนี้นี่ยิงไปแล้วนะแปดร้อยกว่า damage ที่ได้แปดร้อยกว่านะ โดนแน่นะ โอ ไอ ตัวนี้
あんたは冬眠中のヒグマ並みにおとなしくしてなさい。
เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บ last shot อีกคันหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยเหมือนกัน เก้าร้อย กว่านะสำหรับ damage สำหรับ Bishop นะฮะ มีประโยชน์มากนะครับสำหรับ mod ที่ลงไว้สำหรับ mod XVM นะฮะ ก็เอามาใช้งานกันจริงเป็นอย่างนี้นะฮะเอาไปใช้งานกันได้นะครับ จะเล่นแบบง่ายขึ้นนะ easy easy นะ นี่นะครับสำหรับผลงานที่ผ่านมาเมื่อกี้นะ นี่ที่เก็บไปนะสี่คันนะ damage จริงๆไม่ ไม่ใช่เก้าร้อยนะพันกับแปดสิบแปดเลยนะ ใช้ได้เชียว หนึ่งพันแปดสิบแปดนะ ได้ตังมาหักลบกบหนี้เหลือประมาณ หมื่นหกพัน นะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะฮะอย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ